วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ปกตินี่เป็นวันหยุดของคนใช่ไหมคะแต่วันนี้น้องกันน้องกันมาช่วยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สามพอดีทั้งพม นี่ต้องขออนุญาตค่ะ มาด้วยน้องกันพามานะคะ แล้วก็มาช่วยพี่ พี่เอ่อลุงสอสอแล้วก็นี่ค่ะ มีน้องกันน้องกันจอมพลังกำลังเข้าไปในตึกเลย นี่สอสอสมวาสนา ขออนุญาตอันนี้เอ่อบอดี้การ์ดของน้องกันนะคะน้องกิตน้องกิตสวัสดีครับเนี่ยค่ะ นี่น้องกัน มาเองเลยขนาดวันนี้วันหยุดต้องพาทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเอ่อ บอดี้การ์ดที่คนสนิทนะคะ แล้วก็เลขาส่วนตัวแล้วก็น้องหมิว แล้วก็น้องหมี่เกี๊ยวดูน้องความน่ารักของน้องในนี้ขอบอกว่าร้อนมากนะคะ นี่ก็ยังมาช่วยเลย แล้วหมี่เกี๊ยวไปไหนแล้ว นี่ขวัญใจดิฉันก็มากับคุณแม่คนสวย
เมื่อกี้ไปดูวัวมา
อ๋อ
ติดใจวัว
ภรรยาน้องกันสวยมากค่ะ
ค่ะ
นี่มีเกี๊ยว
ยิ้มหวาน
ไหนยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มนี่แหละค่ะขวัญใจดิฉัน
mini heart mini heart
มาสองวันแล้วนะคะ มาสองวันแล้วมาสองวันแล้ว จะเรียกหมดจะเห็นปลาไม่ได้พอเห็นปลาปุ๊บจะกางแขน
mini heart
mini heart กัน mini heart ไหนลูกอาจารย์อย่างนี้เลยอย่างนี้คนสวย
อยู่นี่ไหม
ดูสิ อยู่ไหม ไหม นี่ อันนี้ ดูน้องกันแบบติดใจที่นี่ต้องมาแล้วก็วันนี้ตามหา
เป็นลมพิษค่ะ
ป้าป้าไหนป้าไหนลูกป้าป้าป้าไหนคะ
หนุนป้าคุยกับคุณยายอยู่ค่ะ
นี่เห็นไหมเมื่อวานก็เข้ามากันละวันนี้มาอีก ได้ติดใจในการช่วยเหลือคน ต้องแอบไปดูน้องหมิวเข้ามาเลยลูกเหยียบเข้ามาก่อนก็ได้
ไม่ได้ ดื่มมาได้แล้วดื่มมา เคยดื่ม
หัวเราะเห็นป้าป้าหัวเราะ วันนี้นะคะน้องกันได้ เออให้ทางทีมพมแล้วก็ ศูนย์ดำรงธรรมนะคะเข้ามาช่วยโดยที่ว่าใครที่ไม่มีบัตรประชาชน แล้วก็เออขาดสิทธิที่ต้องได้อะไรหลายๆอย่าง น้องได้ประสานเจ้าหน้าที่เพื่อให้ทำบัตรประชาชนให้
ไม่ทีแรกอะลูกบอกว่าเขาห้ามเหล้าแล้วป้าก็เลิกกินเหล้าแล้วมากินเบียร์แทน
มาสองวันแล้ว
แต่ถ้าหายกลับไปนี่ยังไม่รับปากว่าจะเลิกกิน
พาครอบครัวภรรยามา
เดี๋ยวเสียคำพูด
แต่เมื่อวานเขาพูดบอกไม่ได้นะ
ว่า
ว่ากลับไปเขากินต่อ เอ้าป้าเมื่อวานป้าพูดเองอ่ะ ว่ากลับไปป้ากินต่อ
ถึงบ้านก็ไปกิน
ป้าป้ามาครั้งแรกป้าบอกว่า ป้าปวดอ่าสะโพกที่มันหักแต่ถ้าป้าได้เบียร์คึบหนึ่งอ่ะป้าจะหายเพราะมันเป็นยารักษาโรคอาการปวดจำได้ไหมเขาบอกว่าเบียร์เนี่ยมันคือยาที่รักษาโรคอาการเจ็บปวดในร่างกายได้ พวกพาราสู้เบียร์ไม่ได้
จริงเหรอ ทดลองดู
แต่แต่มาพูดอยู่นั้นก็ไม่ใช่คนป่วยแล้วลูกก็ด่าลูกก็บ่นว่าแม่ก็ไม่
ดูน้องหมี่เกี๊ยวเลยความอดทนสูงมาก
แม่ไม่มีใครอยากรักษาถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนป่วยอยากอยู่เบียร์ถือเขาก็ไม่รักษานะหมอก็ไม่รักษานะลูกว่าด่าก็เลยเลิก
นี่แล้วถ้าผมฝาก
หายก่อนค่อยดื่มเพราะว่าไม่ไม่ไม่ดื่มหมดง่ายหรอกเวลาดื่มเยอะเพราะว่า
นี่แล้วถ้าผมฝากตังค์ไว้ห้าร้อยนี่เอาไปซื้อเบียร์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนี้ยซื้อแคบหมูมาฝากแม่ทีข้างไหม
แม่ที่กลับเลย
เอากลับแล้วเหรอ
กลับตอนเช้า
ครับแล้ว ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว โอเค
ก็จะช้าอย่างอื่นค่ะ
ไม่ใช่เอาตรงๆสรุปคือเบียร์เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดที่ดีกว่ายาพาราใช่ไหม
ดีแต่ เชื่อฟังหมอก่อน
เชื่อฟังหมอก่อนพี่หมออยู่ตรงนี้
อะไรมาหมอก็ว่าหนูมันเก่า
ผมไม่เคยว่า
ไม่ไม่นับถือค่ะ
นับถือเขานับถือ
เคยว่าป้า
เชื่อค่ะ
แต่วันนั้นป้าบอกว่าเบียร์เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวด ใช่ไหม
คนสวย
เอาเอา เอางี้เดี๋ยวผมฝากค่าขนมไว้ให้ฝากไปซื้อข้าวนะแต่อย่าซื้อยอดข้าวนะ นะโอเค
ซื้อข้าวหรือซื้อยอดข้าว
ให้อีกแล้ว น้องกันมาใส่ให้อีกแล้ว
ยอดยอดข้าว
ตอนนี้ได้มาโดยการช่วยเหลือคนได้ทางครอบครัว มาช่วย
ซื้อไม่ข้าวนะ
เจอใคร ให้เงินมาช่วยตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปร้านขายของแล้วลืมไม่เท้าโดนสองของแล้วลืมไม่เท้าไม่เอานะ
แต่เมื่อวานมี <coughs> เมื่อวานมา
ค่ะ
ดูเรื่องโซลาร์เซลล์ให้เดี๋ยวคนที่นี่ก็จะมีไฟฟ้าใช้
เห็นไหม
ก็จะลดค่าใช้จ่ายพี่หมอปลาลงนะคะเรื่องค่าไฟฟ้า
นี่แหละจุดเมื่อวานนี้มาติดคือโซลาร์เซลล์ลืมบอกแล้วหมอปลาไม่ยอมให้ไลฟ์เพราะว่า
ที่ก่อนค่ะมาดูที่แล้วก็ว่าจะต้องติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้กี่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 แผ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าจะได้ลด
มันจะ save ค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยใช่เลยใช่ไหมคะ
save cost ไปได้เยอะเลยค่ะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะน้องกันจะมาติดเออโซลาร์เซลล์ให้นะคะเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากค่ะ จากนี้ภรรยาของน้องกัน จอมพลังเป็นคนบอก นี่
แต่ว่าถ้าใครก็อยากจะเอาของมาบริจาคมาบริจาคได้เลยนะคะโอ้โหที่นี่แบบคนเยอะมากจริง
ตัวเล็ก เยอะมากไม่รับเงินไม่รับเงินค่ะ ไม่รับเงินแต่รับของบริจาคนะคะ
นี่
เห็นแบบว่ามีเหมือน Google Map ใช่ไหมคะขึ้นบ้านที่หมอปลา
ใช่ ค่ะบ้านหมอปลา
เมื่อวานพี่กันบอกแล้วค่ะว่าให้เอามาแต่ของนะคะ ไม่ต้องเอาคนมาส่งนะคะเอามาแต่ของ
ใช่ ขอบคุณนี่ น้องหมิวน่ารักมาก เดี๋ยวต้องไปลงประกวดอีกรอบหนึ่งแล้วงานนี้ต้องได้เขาถ้าไม่ได้นี่เป็นไงนะ มีคนคอมเมนต์
มีคนบอกว่าถ้าไม่ได้เนี่ยต้องไปออกโหนกระแสแล้ว
<laughs> สวยขนาดนี้ไม่ได้ไม่ได้แล้วล่ะ
เอามาฝากให้ เอฟ ซี กระชุ่มกระชวย
ไม่ไม่ไม่ลูกไม่
ไป ไปขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไปเดี๋ยวไปหาท่านสสต่อท่านสส
เห็นไหม น้องไปต่อเลยเห็นไหมคะ
โอ้หมี่เกี๊ยววิ่งแล้ว
น้องได้ไปต่อแล้ว
มา
อยู่ข้างนอกแล้วค่ะ อุ๊ยวิ่งตามป้าด้วยอาแขนพอเจอพ่อจะอาแขนนะคะอันนี้น้องกันเนี่ยแบบมาสองวันแล้วนะคะทั้ง
อยู่ตาไหมคะ มา
ครอบครัวและภรรยา
มา เลย เก่งมาก มา
จับมือเก่ง
นี่ป้ากรึบนะครับเมื่อกี้แวะมาทักทายป้ากรึบแล้ว เอฟ ซี ถามหาป้ากรึบไง ป้ากรึบ
ป้ากรึบ
ใช้ไปเท้าแล้วเดินสี่ขาแล้ว
อันนี้เขากำลังไปหากับสสเออ
ยัง
ลุงสมนะคะลุงสม
ดื่มเบียร์ได้
การลงตัวหาเพื่อนไปยัง
วาสนาที่ว่า
นี่จะโทรแล้วเนี่ยพี่
อ่าลงตัวหาเพื่อนเลย
อาจจะโทรหาเพื่อนเขาสดๆก่อนตอนนี้ทาง
อ่า
ให้ทุกคนดูด้านหลังก่อนอ่าตอนนี้นะครับทางพมนะทางพมเนี่ยกำลังคุยกับทางคุณตาอยู่เดี๋ยวขออนุญาต
คุณเป็นใครคะ
คุยกับ คนที่เอามาส่ง พี่พี่หมอ
นะ
คุณเป็นใคร
วันนั้นคนมาส่งเจอพี่หมอไหม
เจอเจอกัน
อ่างั้นเดี๋ยวโทรหาเขาถามเขา
การการลองเอาลองตัวเลย
ท่านต่อสอเอากล้องหน้ามา
ไปลงไป
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องน้องกันจะโทรหากับ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาญาติครับเชิญเชิญพี่เชิญ
คนที่เอาเอ่อลุงสสมาส่งนะคะ
เฮ้ยโทรคนที่เอามาส่งอ่ะ เขารับหรือเปล่า สวัสดีครับ พี่พี่ครับผมกันจอมพลังนะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้านะคะ
ครับพี่ผมถามนิดนึงพี่อ่าเป็นเพื่อนกับคุณตาสมวาสนาไหมจ๊ะ
ไปต่อคลิปหน้าว่าคุย ใครมาส่ง ดูแก้มแดงแล้วเสริมสวยของป้า
อ๋อ พบ รู้จักกับเขามานานยังจ๊ะ
เอาแลบลิ้นได้ป่ะป๋า
นี่ ดูแสบแลบลิ้นทำไมลูก
เป็นอดีตสสพรรคสังคมนิยมแกเป็นมา
มาชั่งน้ำหนัก
แน
กี่สมัยจ๊ะ
่
ชั่งทุก